祝你生日快乐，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 祝你生日快乐。
เอาละฮะโอ้สุดยอดมากเชิญคุณนั่งเป่าเทียนได้เลยครับ อ่ะ อะไร ภาษาจีนอธิษฐานว่าอะไร เออ อ่ะช่วยเราทุกคน โอเค เนี่ย โอเค เลยก็ว่าได้นะฮะสำหรับในส่วนของ TikToker นะฮะขออนุญาตแบบพูดแบบนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่า วันนี้บ่งบอกนะครับเป็นพยานเป็นหลักฐานแล้วก็รวบรวมในความทรงจำที่สุดแสนจะประทับใจนะครับสำหรับงาน Happy Birthday KUIAN และงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกให้กับบรรดาแฟนคลับที่น่ารักของเขาทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ
โอเคนะครับพร้อมนะครับพี่ๆ กล้องค่ะ พร้อมครับพี่ๆครับ พร้อมครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามขอ mini heart มาหน่อย พร้อมหนึ่งสองสาม love love หน่อย เอาว้าวๆให้หน่อยว้าวๆให้คุณน้ำหน่อย โอเคครับ หนึ่งสองสาม เอาให้เบาๆให้เบาๆเย้ โอเค